ขอบสนามเที่ยงนี้เราไปเริ่มกันที่ความพร้อมของเกมการแข่งขันที่ช่อง NOW26 จัดถ่ายทอดสดตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับ อุดรธานี เอฟซี เปิดบ้านรับการเยือนของหนองบัวพิชญ เอฟซี ความพร้อมล่าสุดของเกมวันนี้นะครับต้องรอเช็คความฟิตของกองหน้าตัวเก่งนะครับก็คือรชานนท์ ศรีนอกว่าจะมีอาการหายจากการบาดเจ็บทันหรือไม่ครับ เกมนี้โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้เตรียมเปิดเกมรุกเต็มที่หวังที่จะทวงประตูคืนนะครับหลังจากที่นัดแรกนั้นพ่ายบุกไปแพ้หนองบัวพิชญ เอฟซี ในช่วงท้ายเกมโดนไป1-0 สภาพความพร้อมของทีมนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของนักเตะบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดแนวรับก็ยังคงใช้แผงหลังชุดเดิมนะครับส่วนแดนกลางนี่ก็มีพานุวัฒน์จินตะเป็นหัวใจสำคัญในการประสานงานร่วมกับ2นักเตะต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเทียโดยูยุนแล้วก็เบชาร์ตยาวาซาเดส่วนแนวรุกต้องรอเช็คความฟิตของรชานนท์ ศรีนอกนะครับที่มีอาการบาดเจ็บไปนัดที่แล้วว่าจะกลับมาลงสนามได้ทันหรือไม่ซึ่งหากไม่ทันก็ได้เตรียมส่งณัฐพัฒน์สมศรีลงแทนแน่นอนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับของโค้ชกล่ำธีระเวกินศรีหวงศ์นะครับหนองบัวพิชญ เอฟซี พอใจนะครับกับผลงานในเล็กแรกที่ผ่านมาเพราะว่าในตอนนั้นทีมต้องเหลือผู้เล่นเพียง10คนแต่ว่าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้เกมนี้ต้องไปเยือนอุดรนั้นถือว่าเป็นเกมที่ยากลำบากนะครับเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมีผู้เล่นชั้นดีมากมายแต่ยืนยันว่าจะเปิดเกมรุกใส่อย่างแน่นอนเพื่อหาโอกาสทำประตูชิงความได้เปรียบในเรื่องของกฎอเวโกให้ได้สภาพความพร้อมวันนี้ครับต้องขาดวิชิตชัยรักษาที่เป็นผู้รักษาประตูในเกมที่แล้วครับถูกใบแดงไล่ออกไปรวมไปถึงศูนย์หน้าอย่างบรรลือศักดิ์ยอดยิ่งยงนะครับก็ติดโทษแบนเช่นเดียวกันแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นก็พร้อมลงสนามนะครับเฉพาะตำแหน่งของผู้รักษาประตูนี่ก็ถือว่ามีมือดีหลายคนเลยนะครับในทีมน่าจะมีโอกาสให้กิติศักดิ์เย็นอารมณ์ที่เคยอยู่กับอุดรธานี เอฟซี มาก่อนลงเฝ้าเสาแทนนะครับสำหรับคู่นี้ครับแข่งขันเย็นวันนี้ณสนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีถ่ายทอดสดผ่านช่อง NOW26 นะครับ 18 นาฬิกาแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็รวมไปถึงแฟนกีฬาอุดรธานีและหนองบัวพิชญ เอฟซี ก็สามารถรับชมได้นะครับ